น่าจะทราบผลการประชุมอย่างเป็นทางการออกมานะครับว่าจะออกมาในรูปแบบไหนส่วนสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่โอ้โหคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งคนกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมอยู่ๆเนี่ยพวกเขาแตกตื่นนะครับเดินทางกลับกัมพูชาวันละหลายหมื่นคนนะครับเอาเฉพาะวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยกลับไปเป็นแสนๆคนคุณผู้ชมครับเดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพที่ด่านจังหวัดจันทบุรีผมพยายามเช็คยอดล่าสุดจนถึงช่วงเย็นนะครับตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงเช้าแห่กันเดินทางกลับวันเดียวนะครับน่าจะไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น คนคุณผู้ชมคิดว่ามันเกิดมาจากอะไรผมไปได้รับข้อมูลมาจากคนกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยนะซึ่งเขาไม่อยากกลับบ้านครับที่ผมได้รับมาเนี่ยข้อแรกชัดเจนเลยครอบครัวที่นั่นกดดันให้ลูกหลานคนวัยหนุ่มสาวที่มาทำงานในประเทศไทยกลับบ้านเดี๋ยวนี้กลับบ้านเดี๋ยวนี้ลูกชายก็อยากจะทำงานในประเทศไทยไม่อยากกลับครับเพราะมันมีการกดดันจากฝั่งของประเทศกัมพูชาทั้งเรื่องการถอนสัญชาติทั้งเรื่องการยึดที่ดินทำมาหากินก็มีนะก็เลยทำให้คนกัมพูชาเนี่ยกลัวเหลือเกินรีบเดินทางกลับประเทศไปทำไมครับก็ไปรับใช้ตระกูลฮุนใช่หรือไม่ใช่เดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมดูชัดๆเลยนะเพราะข่าวที่บอกว่าที่นางมาลีแถลงว่าคนกัมพูชาเสียชีวิตแค่ห้าคนทหารห้าพลเรือนแปดอะไรของมันเนี่ยนะคุณผู้ชมครับไม่เป็นความจริงนะบางบ้านเนี่ยมีผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันโดนบังคับให้ผู้ชายไปเป็นทหารหมดเลยครับแล้วคาดว่าน่าจะตุยกันหมดแล้วติดต่อไม่ได้ไม่เห็นศพนะมีแหล่งข่าวออกมายืนยันชัดเจนอ่ะไหนๆก็ไหนๆละพูดถึงสื่อกัมพูแคมโบเดียของกัมพูชานะครับฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาประกาศแล้วครับว่าพวกเขาจะใช้กฎหมายเกณฑ์ทหารอย่างเต็มรูปแบบกำหนดให้พลเมืองชายที่มีอายุแต่ สิบแปดถึงสามสิบ ปีต้องเป็นทหารครับใช้คำว่าต้องเป็นทหารเลยนะครับพร้อมกับเสนอระยะเวลาของการเกณฑ์ทหารจาก สิบแปด เดือนไปเป็น ยี่สิบสี่ เดือนหรือเท่ากับ สอง ปีนั่นเองนะฮะต้องการทหารเป็นอย่างมากขณะที่ฮุนมานีนะน้องชายของฮุนมาเนตวันนี้ก็โพสต์ภาพของตนเองลงพื้นที่แล้วก็เปิดเผยข้อความล้างสมองกินใจชาวกัมพูชาบอกว่าต่อให้ร่างกายจะบาดเจ็บจากเหตุการณ์โจมตีขนาดไหนแต่หัวใจของทหารเหล่านี้ก็ยังไม่ถอยพร้อมที่จะกลับไปเป็นแนวหน้าเหมือนเดิมนะบังคับเขากดดันเขาหรือเขาไปด้วยความเต็มใจจริงๆแล้วจะไปสู้รบกันทำไมตายกันเป็นเบือขนาดนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมได้ดูความจริงว่าตายกันเป็นเบือยังกลบข่าวปิดข่าวไม่ยอมพูดความจริงวันนี้เราไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งอายุหกสิบสามปีครับเธออยู่ที่กันทรรักษ์ เธอบอกว่าลูกสาวของเธอที่อยู่ทางฝั่งกัมพูชาเพราะว่าเธอเป็นคนเชื้อเชื้อชาติสัญชาติกัมพูชาลูกครึ่งอะประมาณนั้นน่ะ ญาติพี่น้องส่วนใหญ่เป็นชาวกัมพูชาถูกบังคับให้ไปเป็นทหารหมด ตอนนี้น่าจะเสียชีวิตหมดแล้วครับ ครอบครัวของเธอมีเชื้อสายกัมพูชาอพยพเข้ามาอยู่ฝั่งไทย ตั้งแต่หลายสิบปีก่อนแต่ก็ยังมีเครือญาติอยู่ทางฝั่งกัมพูชา ส่วนใหญ่ต้องเข้ารับราชการทหารทั้งหมดโดนบังคับครับไม่ได้สมัครใจเหมือนกับที่ฮุนมานีมันพูดไม่จริงครับ เพราะหากขัดขืนก็จะถูกลงโทษยึดที่ดินทำกินแล้วก็จะโดนถอดถอนสัญชาติแสดงว่าข่าวลือเป็นจริงครับมันบังคับคนเขมรก็เลยเดินทางกลับเป็นหมื่นเป็นแสนณขณะนี้ หลายคนที่มาทำงานในเมืองไทยกลับไปต้องถูกจับไปใส่เครื่องแบบทหารทันที โวยวายไม่ได้โพสต์ไม่ได้จะถูกดำเนินคดี และจะโดนยึดที่ คนที่เป็นทหารในครอบครัวของเธอตอนนี้ติดต่อไม่ได้เลยครับลูกสาวเพิ่งโทรศัพท์มาบอกว่าตุยกันหมดแล้ว แล้วก็ไม่มีใครไปเก็บศพด้วยครับ เธอยังบอกนะครับว่าบรรยากาศที่กัมพูชาตอนนี้เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เพราะถ้าหากใครโพสต์ เฟซบุ๊ก ตามหาญาติหรือแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลจะต้องถูกดำเนินคดีทันที ไม่เพียงแต่ผู้โพสต์เท่านั้นครอบครัวของผู้โพสต์ก็จะต้องถูกจับกุมโอ้โหคุณผู้ชมครับ นี่มันคืออาชญากรสงคราม นี่มันคือเผด็จการอย่างแท้จริงนะครับ คุณป้าบอกต่อว่าตอนนี้ยังติดต่อกับลูกสาวไม่ได้นะครับไม่รู้เป็นตายร้ายดีอย่างไรแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะแค่ถามข่าวคราวแค่ถามข่าวคราวลงในโซเชียลมีเดียก็เสี่ยงที่จะโดนจับทั้งครอบครัวโอ้โหว่าแล้วครับมันบังคับมันกดดันมันข่มขู่ คนกัมพูชาแบบนี้นี่เองลองฟังดูครับ
ลูกสาวโทรมาว่าให้ฟัง
ค่ะ
พี่น้องทางประเทศเขมรอันโทรมาบอกว่าอันพี่น้องตายเบิดแล้ว คันบ่ไปเป็นทหาร เขาก็คือเขาก็จับไปเป็นสินะ
อืม
ที่เขาผลักดันให้เขมรลงไปคันว่าผู้ใดบ่ลงไปเขาก็สิยึดพื้นที่ยึดหน้ายึดให้ยึดหน้าจังซี่ก็บ่ให้สัญชาติเขมรอีก ก็ย้านย้านบ่ได้ที่กลับไปคืนกลับไปกลับไปเป็นทหารให้เขาเขา
อืม อืม
เขาตัวเอาไปเป็นทหาร
เอ่อ เราติดต่อ สามารถติดต่อญาติพี่น้องที่เป็นทหารได้ไหม
โอ้ บ่บ่บ่ได้เลย
อ๋อ
ผู้ใดโพสต์ลงหยังกะมันมันคือสิ จับ
หมายถึงว่าเรา ถ้าเราโพสต์ตามหาญาติ หรือตามหาญาติเรา
เออ บ่ได้
ก็จะโดน
โดนคันบ่กลัวตายสิมาอยู่นี่บ่
โอ้โหฟังแล้วชั่วร้ายมากๆนะครับ หรืออีกคลิปหนึ่งซึ่งกำลังเป็นไวรัลอยู่ในเพจ Army Military Force ครับ บอกว่าพลทหารกัมพูชาอายุ แปดสิบเจ็ด ปีครับ กำลังรออำลาลูกสาว เพราะลูกสาวเนี่ยเป็นเภสัชชุมชนเพื่อไปเสริมกำลังที่แนวหน้าของชายแดนกัมพูชาครับ แปดสิบเจ็ด เดินจนจะไม่ไหวอยู่แล้ว ยังต้องใส่ชุดทหารเพื่อออกไปทำงาน นี่มันทารุณกรรมคนกัมพูชาอย่างชัดเจนนะครับเมื่อไหร่พวกท่านจะหู